โอเคก็กราบกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นทางด้านของชิปคอกแมนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี2คลิปนะครับ อันนี้เข้ามาในเกมเพราะว่าเล่นกับเพื่อนแล้วก็น้องนะ เนี่ยครับ คลิปนี้รีวิวเป็นชิปคอกแมนนะครับ ส่วนอีกคลิปหนึ่งจะเป็นรีวิว แฟนแมนนะครับสำหรับแฟนแมนเนี่ยน้องเขาให้ยืมมารีวิวนะน้องเขาไปซื้อมาให้ผมมารีวิวนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็นี่นะน้องคนนี้เลยให้เครดิตเขาซะหน่อย <laughs> แล้วทำไมผมต้องซูมตรงหน้าด้วยนะ แล้วก็ให้น้องๆหนูๆเขาต้นเกมกันไปก่อนแล้วกันนะ ในคลิปที่1เป็นชิปคอกแมนนี่ครับ นะซึ่งเดี๋ยวคลิปถัดไปคือผมไม่ได้รีวิวพร้อมกันเพราะว่าผมจะได้มีคลิปลงนะ ก่อนหน้านี้ก็ หายไปหลายวันนะเพราะว่าไม่มีคลิปลง นะครับ ตอนแรกก็ฟาร์มไปก่อนนะ แล้วก็เฮ้ยไม่ใช่ ยังไม่ถึงคิวนายเพื่อน วางไปนะด้านของ อันนี้แซนทิสคอกแมน เฮ้ยหลุดหรือเปล่าครับ น้องเขาบอกให้ผมมาฟาร์มเลยนะ ก็ว่าผมไม่ได้นะว่าผมเป็นถ่วงทีม มี Mutant Girl ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าตัดไปตอนผมฟาร์มเสร็จเช่นเคยครับผมเจอกันครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็อัพฟาร์มตันทุกตัวแล้วนะมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยนะสำหรับเจ้าชิปคองแมนเนี่ยครับผมจะวางไว้ตรงนี้ในการเพราะมันได้แบบเอ้ยไม่ดิเราต้องรีวิวแบบไม่มี buff นะทุกคนจะได้เปรียบเทียบได้อย่าง ถูกต้องนะครับ damage เริ่มต้น 1,000 วงกว้าง 30 cooldown 0.5 boost ระยะเพื่อนเนี่ย3นะแล้วก็เลือดของมอนที่เขา spawn ออกมาเนี่ย 2,000 หรือเปล่าหน่อย10 100อ๋อ 20,000 ครับผมแล้วก็อันนี้คือ DPS ของมอนเขานะตอนนี้ยังไม่มีนะครับใช้ค่าอัพทั้งหมด 2,500 นะ อัปเกรดไป นะครับ damage ก็จะเป็น 2,000 วงกว้าง 35 cooldown 0.5 ระยะการ boost 5% เนี่ยครับแล้วก็เลือดของเขาเลือดมอนของเขาเนี่ย 50,000 นะตอนนี้ยังทำ damage ไม่ได้นะครับใช้ค่าทั้งหมด 6,000 นะเริ่มแพงแล้วนะ อัปเกรดไป damage 5,000 ครับผม วงกว้าง 40 นะ cooldown 0.5 เช่นเคย ส่วนระยะ boost เนี่ยจะเพิ่มมาเป็น 8 นะเจ้าตัวนี้เนี่ยจะ boost ได้มากกว่าเลเบคอนนั่นเองครับ นะตอนนี้ DP ไม่ใช่เลือดของมอนที่เขา spawn ออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ 100,000 แล้วอุ้ย เยอะนะใช้ค่า 8,000 นะท่านผู้ชมเดี๋ยวขอดูโมเดลเขาหน่อย นี่นะทางด้านของชิปคอมแมน นะครับ อัปเกรดไป นี่เห็นไหมคอกสไปเดอร์นะ ตอนนี้ damage เขาอยู่ที่ 7,500 นะครับ วงกว้าง 45 cooldown 0.5 ระยะเพิ่มระยะเนี่ย boost นะครับ 10% แล้วก็เลือดของมอนเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 200,000 นะครับ ใช้ค่าทั้งหมด 12,000 อัปเกรดไปนะ damage อยู่ที่ 12,000 นะ 12,500 นะครับ วงกว้าง 50 cooldown 0.5 ถึงเลเวลสุดท้ายเลยนะ แล้วก็ boost เนี่ยจะอยู่ที่ 12% นะครับ แล้วก็เลือดของมอนเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 300,000 นะครับ อ่ะเอาขั้นสุดท้ายไปครับ 15,000 ครับผม อ้าว สรุปมอนเขาก็มีเป็น damage หรือมันคืออะไร ผมเข้าใจผิดแน่เลย ขออภัยไปด้วยนะครับ มันคือ DPS อะนะครับอ่ะช่างมันนะก็ศูนย์นะครับนะ damage อยู่ที่ 15,000 วงกว้าง 60 cooldown 0.5 นะ boost ทั้งหมด 15,000 วงกว้าง เอ้ยไม่ใช่ เลือดของมอนที่เขาเนี่ย spawn ออกมา 500,000 นะครับ โอเค ก็เจ้าตัวนี้มีประมาณนี้นะครับนะก็ค่อนข้างโหดนะ แต่ว่าไม่ได้เหมาะสมขนาดนั้นนะครับอ่ะ นี่ก็จะเป็นวงความกว้างของเขาเลยนะ ก็ตีได้เกือบทั้ง map นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ไม่มีเพียงเท่านี้ครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ นะครับ ไปรับ คลิปต่อไป นั้นไม่รู้จะมา ตอนไหนนะ เพราะว่าคลิปนี้ผมจะคือผมถ่ายวันที่ ลงคลิปสุ่มของไปทั้ง2คลิปนะ ส่วนชีฟก็คือลงวันถัดไปนะครับ แล้วก็ ทางด้านของพัดลมนี่น่าจะลงวันถัดไปอีกนะ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม